ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโย 안녕하세요 เป็นไงภาษาเกาหลีวันละคำนะมาละทอมมี่นะ ตรงเราไม่มีคนนะครับ เราชิลฟาร์มมาก ข้างๆมีนะครับ อุ้ยตัวนี้โดน โอ้โหกระสุนหมดก่อนไม่งั้นมันตายแน่อุ้ยข้างล่างครับ เราน่าจะได้คิวฟรีตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง โอเคคิวฟรีนะครับ ชิวๆเลย บ้านหน้าผมนะครับ ชั้น2แล้วก็ด้านขวาผมนะครับ อุ้ยเดี๋ยวเราโดดขึ้นกันนะ อุ้ย โอ้เกือบโดนไซก้ายัดหน้าครับทุกคน แม่ เอามาข้างหน้าอย่างนี้ก็ล่วงเลยนะ เราเกือบล่วงนะ AK นะครับ AK ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะตั้งแต่อัพมานะ อุ้ย เดี๋ยวเราปาระเบิดนะครับ เพราะว่าเขาอยู่หลังกล่องนะครับ โอเค เราจะโดดกระสุน เฮ้ย โอเค น็อกอีกครับ ด้านซ้ายนะครับ เรียบร้อยตาย โอเค หัวเครื่อง เกือบไป อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ทุกคนใส่บ้านก็ดูแมสดูอะไรด้วยนะครับ ดูค่าฝุ่นนะครับ สามารถโหลดแอปมาดูได้นะครับ ค่าฝุ่น ถึงจะไม่ตรงแต่ก็นะครับ กันไว้ดีกว่านะครับผม อุ้ยข้างบนมีนะ เราง้างเน็ตนะครับ เล่นช้าๆนะครับ option นะไม่ต้องรีบนะครับ เห็นไหม การที่คุณจะสร้างไฟล์ดีๆเนี่ย แนะนำให้เปิด option ก่อนนะครับ อ้าวนึกว่าอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวเราง้างเน็ตรอเลย มุมขวานะครับ ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ข้างใน โอเค เอามาดูคนยิงนอกครับ เอามี2ตัว โดนนัดนึง อุ้ย โอเค เรียบร้อย ง้างเน็ต ง้างเน็ตหรอ แตกเลย เนี่ยมัวง้างเน็ตแต่คุณอะ ว้าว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 แจมด้วยดิ ร้อนโดนลัดดิ มันร้อนแล้วทุกคนมันร้อนมันร้อนมันหัวร้อนมันหัวร้อนมันน่าจะเจ็บนะครับ เรายัดเลย โอเคมีตัวเดียวนะครับชิวๆ เหลือ2ตัวผมหาไม่เจอนะครับขับพ้นรอบเอ้ย โอ้โห เฮ้ยมุมไม่ดีครับมุมไม่สวยละ โอเค ดีนะผมสวนน็อกนะครับ มันยิงกับใครไม่รู้อะครับตัวข้างหน้านะผม เห็นเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โหวิ่งซิกแซกด้วย มึนเลย เมื่อกี้มันมีตัวอีกตัวนึงนะครับยิงอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ผมไม่เห็นแล้วตอนนี้ หายไปไหนละ อยู่ในห้องน้ำเหรอ อุ้ย โอ้ไอเราก็คมด้วยไง โอเค ไปหาคนอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วผมว่า ด้านหน้าผมมีนะครับ ผมเห็นอยู่2ตัว เดี๋ยวเราขี่พรมหาเลยนะครับเพราะว่าพรมมันจุกได้นะมันเล็งยาก อุ้ย ลง อุ้ยเกือบตาย โอ้ย2ตัวครับด้านขวา เดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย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  โอเคน็อกครับ ข้างในนะ ยังไม่โผล่นะครับเดี๋ยวเราฮิวเลือดก่อน ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเล่นนะ ใจเย็นๆนะครับสูดหายใจลึกๆนะครับ อุ้ย อุ้ยหัวแตก ซ้ำก่อน ตัวนั้นหัวแตกแล้วตัวข้างล่างอ่ะ รอดูนะครับว่าเขาจะไปตรงไหนต่อ อุ้ย เดี๋ยวเราง้างเน็ตนะครับ มันวิ่งไปขวาแล้ว เดี๋ยวเราเอาที่วาร์ปนะครับวาร์ปไปนะ สวย เขาไม่รู้ผมมาตรงนี้นะครับ เรียบร้อยเลย บ้านตรงข้ามมีนะครับ เฮ้ย อุ้ยเจ็บนะเนี่ยเฮ้ยมาไงเนี่ยตัวเนี้ย เจ็บครับเจ็บมันวิ่งอยู่ ไล่เลยก็ได้นะครับแต่ไกลๆก็มียิงกันอยู่ว่ะเฮ้ยเนี่ย โอเคนอกครับ อ๋อตัว M4 แข็งแล้วนะ ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวซ้ำก่อนได้ปะ ซ้ำขอซ้ำหน่อย โอเค มันนิ่งแล้วคือมันน่าจะนิ่งปั๊มยาแล้วครับ เนี่ยมันนิ่งดักผมด้วยตัวเนี้ย โอเค รอยเท้าอยู่ด้านซ้ายนะครับอยู่ห้องฟ้านี้แน่นอน ไม่ได้อยู่ตรงนี้น่าอยู่ห้องในครับเตรียมเลยนะ เอ้า เฮ้ย อุ้ยเจ็บนะ น่าจะโดนสัก 2-3 นัดนะตัวนี้ โอเค เรียบร้อย bye bye คือเรา peek ดีนะครับ ระยะใกล้ ไม่ต้องโผล่ไปเยอะนะครับถือว่าถ้าเขาเล็งตัวเราเนี่ยเรา peek เขาก็จะตกใจแล้วนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นหลังคานะครับ ถ้าไม่มีที่ warp เนี่ยแนะนำนะครับใช้พรมนะวางแล้วก็ขึ้นเลย ง่ายมากนะครับไม่ต้องไปโกงที่วงที่ warp นะครับใช้พรมนี่แหละขึ้นเลยนะครับแล้วลง เนี่ยแค่นี้เอง เรียบร้อยมองเก็บของนะคนเนี้ย มันเพิ่งโดดใหม่นะตัวเนี้ยมันไม่มีของเลยมันมายิงบอทเนี่ย เพื่อนเขาอาจจะอยู่แถวนี้นะเพราะว่ามันเพิ่งลงจริงมันแบบตัวมันยังไม่มีอะไร เฮ้ยนี่ไง เดี๋ยวเราขึ้นหลังคาครับได้หลังคาหน้านี้ โอเค เรียบร้อย ร้อยจ้า มันเอ้ยเพื่อนเขาเปิดวาร์ปมานะครับ โอเคเรียบร้อยครับหมดครับไปหาตัวอื่นต่อนะ อุ้ยทำอะไรอ่ะคนนั้นอะ นี่เก็บของ เก็บของ โล่งๆเงี้ยโดนแน่ดิเฮ้ยเดี๋ยวรถใครน่ะจอดอยู่นะอุ้ยจักรยานด้วยเอ้า โอ้ยมันปั่นจักรยานด้วยทุกคน ทำอะไรกันนะตรงนั้นนะ เดี๋ยวส่องก่อนนะครับ อ๋อนี่ไงอันนั้นรถหรือเปล่าวะไม่น่าใช่คนนะ เดี๋ยวขึ้นบ้านดีกว่านะครับตรงนี้ไม่อ๋อเนี่ยเห็นแล้ว ขึ้นบ้านดีกว่านะครับทุกคน โอ้โหอะไรเนี่ยฮะ โอ้ยบนหลังคาครับ เอาหมดคุณตี้ครับมันยิงกันเองอ๋อใช่คุณตี้มันมีตัวหนึ่งยิง flare กับตัวหนึ่งไม่ยิง flare หัวเครื่องอยู่แล้วตัวนี้ตัวเดิม ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวเราเล่นระเบิดครับระเบิดเสียงเพลง มาเต้นกันหน่อยเปล่า ง้างอันนึงครับปึ๊บปึ๊บเอ้า เอ้า โดนตัวเอง อ่ะ เล่นซะหน่อย เดี๋ยวเราฉีกขวานะครับ วางผมไม่รอเผื่อเราเล่นไม่ได้ เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหเห็นไหมครับผมบอกแล้วนะครับการพีคนั่งพีคนั่งเนี่ยแล้วก็ เดินหลบซ้ายเนี่ยคือยังไงอ่ะเขาก็ต้องวิ่งซ้ายมานะครับเราก็แค่พีคแล้วก็ หลบมาด้านซ้ายเรื่อยๆนะครับพีคขวาหลบมาด้านซ้ายหลบมาด้านซ้ายเนี่ยแค่นี้แล้วเขาก็จะไม่เห็นตัวเราแล้วนะครับ ลองเอาไปใช้กันได้นะครับทุกคน โอ้โห ของฟูจัดอะคนเนี้ย P90 คอซ่าบาส โคตรรวย ตัวนี้เราก็รวยเหมือนกันนะจะรวยแต่เฮ้ย บอทนะครับเฮ้ยบอทอะไรล่ะขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหเกือบ เฮ้ย โอ้โหควันขึ้นแล้ว
Their vehicle is smoking.
โอ้โหควันขึ้นแล้ว ควันขึ้นแล้วอาจจะระเบิดแล้วอ่ะอีกไม่กี่นัดอะระเบิดแน่นอน เราตามเลยนะครับหิวเลือดได้นะครับข้างบนเนี้ย ดีแล้วนะครับขี่พรมไปหิวเลือดไปนะครับเหมาะสำหรับสายยิงแบบผมเลย โอ้โหไม่โดน เฮ้ยหัวแตก มัดหนึ่ง โอ้ยโอเค ตัวนี้ก็โอ้โหแหมจุกกับผมซะยาวเลยอะปาสโมกนะครับจะล่วงแล้วขีดเดียว ไกลๆมีรถ โอ้โหไม่โดนครับปรับไปคูณ3มัน เออ โดน อุ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะอุ้ยไม่เลี้ยวมา เอาเลี้ยวไปไหนอะเพื่อนเฮ้ยจอด เอาจอดแบบนี้ก็สวยเพื่อนบอกเลยสวย มีกี่ตัวครับตัวเดียวเหรอเห็นมัน2ตัวเลยอะ ไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่เหรอเอาเรียบร้อยน็อกหนึ่งครับ ตัวเดียวเหรอฮะ ตัวเดียวหรือสองผมมึน เพื่อนเขาอยู่ไกลๆนะครับ ซ้ำได้ไหม เอ้าสองตัวเฉย อุ้ยนะครับ ก้อนหินไกลๆโอเคอุ้ย โอ้โหเสียงบอทตกใจหมด วัดหน่อยไหม อุ้ยไม่วัดแล้วพี่โทษพี่ ใจเย็นพี่ เฮ้ยรถเอ้า ตายแล้วครับแต่ก็โอเคอยู่นะรถอยู่ตรงนั้นนะครับ ในกระบังให้ได้อยู่ แต่เราไม่ warp ไปสักทีล่ะอ๋อรถเป็นไปนะครับเราไม่สามารถ warp ได้อย่า อุ้ยมีตัวอื่นยิงเราครับ ไม่ใช่ตรงนั้นตัวเดียว อีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้ครับมันไกลมากเลยอ่ะไกลจนแบบมันไม่ขึ้นเสียงอะครับทุกคน โอ้เกือบตายแล้วเราไม่มีเกาะนะครับเราขอเก็บเกาะก่อนสโมกเก็บเกาะนะไม่ต้องรีบนะครับ มันไกลเกินอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ โอ้ เกาะสองจะแตกโอ้เกาะสองเกินนึงอันนี้ได้อยู่ ปาแล้วครับหนีก่อน หนีไปเล่นไกลๆก่อนนะครับโอ้โหมีสไนอ่ะ คือผมมีแต่พิน90นะครับกับ M4 คือถ้าจะวัดเนี่ยสไนก็น่าจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าผมจะยืนนิ่งนะ ถ้าเล่นสไนเป็นนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหแล้วเป็นว่าสไนไม่ได้เปรียบ โดนสวนหายหมด โอ้แล้วคมเฉย โอ้โหแล้วมันหลบ โอ้โหไปแล้วฮะ โอ้ความไวผมนี่มันนิ่งจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ อยู่หลังหินโอ้โห easy win แล้วครับ อุ้ยเขาเห็นวะเอ้ย โอเค let's go โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคนตัดจะได้ไม่ท้อนะทุกคน